หรี่กานพลูใน Thai เพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งที่ผิดกฎหมาย 2 ฉบับค่ะ โดยมีเยาวชนนั้นเป็นกลุ่มลูกค้าหลักค่ะ เนื่องจากมีราคาถูก และสารในบุหรี่ที่สูบติดได้ง่ายด้วย ซึ่งก็พบว่าจำหน่ายทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีรัตน์ลาภใหญ่อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตเปิดเผยผลวิจัยบุหรี่กานพลูกับสถานการณ์ยาสูบในประเทศไทยว่า บุหรี่ชนิดนี้เริ่มตีตลาดใน Thai ตั้งแต่ปี 2553 โดยเพิ่มขึ้น60%กระจายตัวตามแหล่งขายปลีกบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้า โรงภาพยนตร์ และตลาดนัด ราคาถูกกว่าบุหรี่ทั่วๆไป โดยแบ่งขายเป็นมวน หรือจัดเป็นแพ็ค 3-4 มวน ราคา 20 บาท ซึ่งบุหรี่ชนิดนี้มีผลิตภัณฑ์ที่จูงใจวัยรุ่น เช่น สอดแทรกเม็ดมิ้นท์เข้าไปในมวนบุหรี่ มีการทำกลุ่มบุหรี่ให้เล็กลงเท่ากับกล่องลิปสติกนะคะ เพื่อให้วัยรุ่นนั้นเก็บเข้ากระเป๋าได้ง่ายค่ะ และจูงใจด้วยการออกแบบสีของกล่องบุหรี่ให้มีสีสันสดใส รวมทั้งใช้คำโฆษณาที่ก่อให้เกิดการเข้าใจผิด และทำให้เชื่อผิดๆด้วยคำโฆษณาบนกล่องบุหรี่ว่าโลนิโคติน และบุหรี่อ่อน ทั้งนี้พบว่ามีการจำหน่ายบุหรี่ชนิดนี้ใน 8 เขตของกรุงเทพมหานคร ได้แก่เขตบางกะปิ บางรัก ปทุมวัน พระนคร ดินแดง จตุจักร ราชเทวี ป้อมปราบศัตรูพ่าย และปริมณฑล 2 จังหวัด ได้แก่จังหวัดนนทบุรี และปทุมธานี นายแพทย์หทัยชิตานนท์ประธานสถาบันส่งเสริมสุขภาพ Thai บอกว่า เส้นทางการลักลอบบุหรี่ชนิดนี้มาจากอินโดนีเซีย ผ่านช่องแคบมะละกา ขึ้นฝั่งมาเลเซียที่กัวลาเซรังงอ และส่งมาเก็บที่เกาะตรังกานู ก่อนส่งเข้า Thai ทางฝั่งทะเลจังหวัดสตูล และขนส่งด้วยรถมาที่อำเภอหาดใหญ่ก่อนนำเข้ากรุงเทพมหานคร ซึ่งบุหรี่กานพลูมีใบยาสูบ60%และมีกานพลู40%บุหรี่กานพลูปลดปล่อยกลิ่นหอมของสารอูเกนอน ซึ่งเป็นยาชาเฉพาะที่เมื่อสูบเข้าไปแล้วสารชนิดนี้จะทำให้ส่วนบนของหลอดลมในปอดของผู้สูบชา เป็นเหตุให้ผู้สูบนั้นแน่นที่สุดนะคะ แล้วก็ลึกไปที่สุดของปอดค่ะ ดังนั้นนักวิชาการจึงเห็นพ้องกันว่าเมื่อเด็กสูบบุหรี่ชนิดนี้จะติดได้เร็วกว่า บุหรี่กานพลูเป็นสิ่งผิดกฎหมาย 2 ฉบับค่ะ คือกฎหมายยาสูบไม่ได้ขึ้นทะเบียนยาสูบ และกฎหมายควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบมาตรา 11 ที่ผู้ขายไม่ได้แจ้งส่วนประกอบ